สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับน้องๆนักศึกษาใหม่ประจำปี 2563 นะคะ พี่ชื่อนางสาวศุภวัฒน์ ลือกลางค่ะ มาแนะนำการลงทะเบียนให้กับน้องๆนักศึกษาใหม่ในวันนี้ค่ะ เราจะมาดูวิธีการลงทะเบียนกันเลยนะคะ เราจะมาดูวิธีการลงทะเบียนเรียนกันเลยค่ะ สิ่งแรกนะคะ เราจะเข้าที่สู่เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยที่ www.nru.ac.th ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะมาที่ระบบบริการการศึกษานะคะ เมื่อเลือกเมนูระบบบริการการศึกษาแล้วนะคะ จะแสดงหน้าจอในลักษณะแบบนี้ค่ะ หรือจะเข้ามาที่เว็บไซต์ reg.nru.ac.th ค่ะ เราจะมีข่าวประกาศต่างๆ ให้นักศึกษาสามารถติดตามได้เลยนะคะ เมื่อเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วนะคะ เราจะทำการเข้าสู่ระบบนะคะ โดยที่เลือกเมนูเข้าสู่ระบบค่ะ จากนั้นนะคะให้นักศึกษากรอกรหัสประจำตัวนักศึกษาจำนวน 10 หลัก ในช่องรหัสประจำตัวนักศึกษาและช่องรหัสผ่านนะคะ ทั้ง2ช่องแล้วกดปุ่มเข้าสู่ระบบค่ะ หากเข้าสู่ระบบแล้วนะคะ ให้นักศึกษาทำการตรวจสอบข้อมูล รหัสประจำตัวนักศึกษา ชื่อและนามสกุลนะคะว่าถูกต้องหรือไม่นะคะ เมื่อทำการเข้าสู่ระบบแล้วนะคะ เราจะทำการเลือกที่เมนูลงทะเบียนค่ะ เพื่อทำการเข้าสู่หน้าจอของการลงทะเบียนนะคะ วิธีการลงทะเบียนนะคะ จะมีหลายกรณีด้วยกันนะคะสำหรับกรณีแรกนะคะ ก็คือจะทำการลงทะเบียนเรียนตามที่แผนการเรียนกำหนดค่ะ ซึ่งทำได้โดยนะคะทำการคลิกที่เมนูดึงรายวิชาจากแผนค่ะ เมื่อกดปุ่มดึงรายวิชาจากแผนแล้วนะคะ รายวิชาที่แผนการเรียนกำหนดในแต่ละภาคการศึกษา จะแสดงรายวิชาดังรูปค่ะ เมื่อนักศึกษาประสงค์ที่จะลงทะเบียนเรียนตามรายวิชาที่แผนการเรียนกำหนดนะคะ สามารถกดปุ่มยืนยันการลงทะเบียนเรียนได้ตรงนี้เลยค่ะ กรณีที่ 2 นะคะ เลือกกลุ่มรายวิชาลงทะเบียนตามแผนการเรียนกำหนด หากกรณีที่ดึงรายวิชาจากแผนการเรียนกำหนดมาแล้ว มีรายวิชาเรียนดังนี้ คือ 1 วิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร 1 วิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร 2 วิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ แต่ละรายวิชานะคะ พบว่ามีหลายกลุ่มรายวิชาที่เราจะต้องทำการเลือก โดยใต้รายวิชานะคะ จะมีตัวสีแดงที่เขียนว่าพบรายวิชาซ้ำซ้อนในรายการนะคะ นักศึกษาจะต้องทำการเลือกกลุ่มลงทะเบียนเรียนเพียงแค่กลุ่มเดียวดังรูปค่ะ โดยวิธีเลือกทำตามดังนี้นะคะ ก็คือให้นักศึกษาทำการกดปุ่มลบนะคะ ด้านหลังรายวิชาที่นักศึกษาไม่ต้องการออกไปนะคะ โดยนะคะทำตามที่ตัวอย่างบนหน้าจอได้เลยค่ะ เราจะเลือกที่กลุ่ม P39 นะคะ ดังนั้นกลุ่ม P37 38 41 และ 40 นะคะ เราจะทำการลบออกค่ะ หลังจากที่เราทำการลบออกแล้วนะคะ จะเหลือเพียงแค่กลุ่ม P39 นะคะ ที่เราเลือกไว้ เมื่อรายวิชาที่เราเลือกไว้ครบแล้วนะคะ ให้ทำการกดปุ่มยืนยันการลงทะเบียนค่ะ ส่วนกรณีที่ 3 นะคะ เราต้องการเพิ่มรายวิชานอกเหนือจากที่แผนการเรียนกำหนดค่ะ นักศึกษาทำได้โดยนะคะ มาที่กรอบสี่เหลี่ยมด้านล่างนะคะ ที่เราวงกลมไว้ค่ะ ให้ทำการนะคะ ใส่รหัสวิชาที่กรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ เมื่อใส่รหัสวิชาแล้วนะคะ จากนั้นนะคะทำการกดปุ่มค้นหาค่ะ ถ้ารายวิชามีการเปิดการเรียนการสอนนะคะ จะมีรายวิชาแสดง ตรงท้ายตารางนี้นะคะ นักศึกษาทำการเลือกกดตะกร้ารถเข็นนะคะ เลือกรายวิชาที่นักศึกษาต้องการเพิ่มเติมได้เลยค่ะ โดยรายวิชาที่ต้องการเพิ่มนั้น ตารางเรียนและตารางสอบต้องไม่ชนกันนะคะ เมื่อกดตะกร้ารถเข็นเลือกแล้วนะคะ จะแสดงอยู่ท้ายตารางรายวิชาที่ต้องการลงทะเบียนค่ะ และเราทำการกดปุ่มยืนยันการลงทะเบียนได้เลยค่ะ กรณีที่ 4 นะคะ ต้องการเพิ่มรายวิชาเป็นรายวิชาเสรีค่ะ เราทำการเลือกได้โดยนะคะ มาเลือกที่ประเภทรายวิชาค่ะ จากนั้นเลือกเป็นประเภทเสรีนะคะ แล้วกดค้นหาค่ะ หากรายวิชามีเปิดการเรียนการสอนนะคะ จะขึ้นหน้าจอในลักษณะแบบนี้ค่ะ โดยนักศึกษาสามารถทำการเลือกนะคะ รายวิชาที่ต้องการ ประสงค์ที่จะลงทะเบียนเพิ่มเติมได้เลยนะคะ โดยวิชาเสรีนะคะ ตารางเรียนและตารางสอบต้องไม่ชนกันกับรายวิชาที่เลือกไว้แล้วค่ะ จากนั้นกดตะกร้ารถเข็นเลือกได้เลยนะคะ เมื่อรายวิชาที่เลือกเพิ่มเติมแล้วนะคะ ขึ้นท้ายตารางรายวิชาที่ต้องการลงทะเบียนนะคะ จากนั้นทำการกดปุ่มยืนยันได้เลยค่ะ โดยหลังจากที่ทำการกดปุ่มยืนยันการลงทะเบียนแล้วนะคะ จะแสดงรายการลงทะเบียนและการเลือกประเภทการชำระเงินไว้ให้นะคะ โดยมีอยู่ 2 ประเภทด้วยกันค่ะ 1 ก็คือการชำระเงินลงทะเบียนเต็มจำนวน ก็คือการเลือกชำระค่าลงทะเบียนแบบครั้งเดียวทั้งหมดใน 1 งวดนะคะ ส่วนกรณีที่ 2 นะคะ ก็คือการเลือกแบ่งชำระค่ะ โดยแบ่งชำระออกเป็น 2 งวดด้วยกันค่ะ นักศึกษาสามารถเลือกการชำระเงินได้เลยนะคะ จากนั้นกดปุ่มยืนยันการลงทะเบียนได้เลยค่ะ เมื่อนักศึกษาทำการกดปุ่มยืนยันการลงทะเบียนแล้วนะคะ หากระบบทำการสำเร็จนะคะ จะขึ้นว่าระบบทำการสำเร็จให้ทำการกดปุ่มลงทะเบียนได้เลยค่ะ แต่กรณีที่เกิดข้อผิดพลาดนะคะ จะขึ้นหน้าจอเป็นสีแดงนะคะ บอกว่ารายการไม่พบเงื่อนไขนะคะ หรือว่าการลงทะเบียนนั้นไม่สมบูรณ์ค่ะ ให้นักศึกษาคลิกมาที่รายการลงทะเบียนนะคะ จากนั้นนะคะเราจะมาดูกรณีแรกค่ะ กรณีที่มีปัญหานะคะ กรณีที่ 1 ก็คือ ขึ้นว่าที่นั่งสำรองเต็มไม่มีที่นั่งอื่นนะคะ นักศึกษานะคะจะต้องเลือกกลุ่มเรียนอื่นนะคะ ที่ที่นั่งยังไม่เต็มนะคะ กรณีที่ 2 ค่ะ กรณีที่ยังไม่ผ่านรายวิชาบังคับก่อนนะคะ กรณีนี้นักศึกษาจะไม่สามารถลงทะเบียนรายวิชาต่อเนื่องได้ แต่นักศึกษานะคะจะต้องมาดูว่านักศึกษาไม่ผ่านการประเมินของอาจารย์ผู้สอนนะคะ ในส่วนไหนนะคะ หรือว่ามีผลการศึกษาที่เป็น F I M หรือ W นะคะ ถ้าเกิดเป็นกรณีนี้นะคะ นักศึกษาจะไม่สามารถลงทะเบียนรายวิชาต่อเนื่องได้เลยค่ะ กรณีที่ 3 นะคะ กรณีที่วันเวลาของตารางเรียน หรือตารางสอบซ้อนกันนะคะ นักศึกษาจะไม่สามารถลงทั้ง2วิชาที่ชนกันได้ค่ะ ซึ่งนักศึกษาจะต้องเลือกเพียงวิชาใดวิชาหนึ่งนะคะ จากนั้นนะคะให้ลบในรายวิชาที่ไม่ต้องการออกไป จากนั้นกดปุ่มยืนยันการลงทะเบียนได้เลยค่ะ กรณีที่ 4 เคยผ่านรายวิชานี้มาแล้วไม่อนุญาตให้ทำการเรียนซ้ำ นักศึกษาจะไม่สามารถทำการลงทะเบียนซ้ำในรายวิชาที่ผ่านการประเมินมาแล้วนะคะ นักศึกษาจะต้องทำการลบรายวิชาที่เคยเรียนซ้ำออกไปนะคะ และทำการกดปุ่มยืนยันการลงทะเบียนค่ะ เมื่อนักศึกษาทำการแก้ไขรายวิชาเรียบร้อยแล้วในแต่ละรายวิชานะคะ ให้นักศึกษาทำการ กดปุ่มตรวจสอบนะคะ เพื่อทำการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขต่างๆนะคะ เมื่อกดปุ่มตรวจสอบแล้วไม่ขึ้นตัวสีแดงด้านท้ายรายวิชานะคะ สามารถกดปุ่มยืนยันการลงทะเบียนได้เลยค่ะ หากทำการเลือกรายวิชาแล้วสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบจะขึ้นว่าระบบทำการสำเร็จค่ะ สามารถกดผลการลงทะเบียนได้เลยค่ะ ผลการลงทะเบียนนั้นจะแสดงประวัติของการลงทะเบียนและผลการลงทะเบียนทั้งหมดนะคะ ซึ่งจะมีหน้าจอในลักษณะแบบนี้ค่ะ กรณีที่ 1 นะคะ หากเราเลือกชำระเงินแบบเต็มจำนวนนะคะ เครื่องปริ้นจะขึ้นอยู่แค่ 1 ตัวนะคะ และกรณีที่ 2 ค่ะ กรณีเลือกชำระแบบแบ่งเป็นงวดนะคะ เครื่องปริ้นจะขึ้นอยู่ 2 ตัวค่ะ นี่คือตัวอย่างของใบแจ้งชำระเงินนะคะ โดยสามารถนำใบชำระเงินไปชำระเงินผ่านที่ธนาคารกรุงศรีหรือเคาน์เตอร์เซอร์วิสได้ทุกสาขานะคะ โดยการชำระเงินนั้นจะต้องชำระให้ทันในระยะเวลาที่ปฏิทินการศึกษากำหนดไว้ค่ะ โดยนะคะหากเลยจากระยะเวลาที่กำหนดจะมีค่าปรับนะคะวันละ 50 บาท กรณีที่เลือกชำระแบบเต็มจำนวนนะคะ ค่าปรับจะอยู่สูงสุดนะคะอยู่ที่ 1,000 บาทค่ะ กรณีที่แบ่งชำระออกเป็น 2 งวดค่ะ ค่าปรับจะอยู่สูงสุดงวดละ 500 บาทค่ะ นักศึกษาสามารถตรวจสอบตารางเรียนและตารางสอบของนักศึกษาได้นะคะ ที่เมนูตารางเรียนนสค่ะ นักศึกษากรอกข้อมูลรหัสประจำตัวนักศึกษานะคะ แล้วก็กดปุ่มค้นหาได้เลยนะคะ หรือกรณีที่นักศึกษาไม่ทราบรหัสประจำตัวนักศึกษานะคะ ให้ใส่ชื่อนามสกุลโดยที่ไม่ต้องใส่คำนำหน้านะคะ แล้วก็กดค้นหาค่ะ เมื่อกดค้นหาแล้วนะคะ จะแสดงตารางขึ้นมานะคะ โดยวิธีการเข้าดูตารางนะคะ ให้นักศึกษาคลิกที่รหัสประจำตัวนักศึกษาค่ะ นี่จะเป็นตารางเรียนและตารางสอบนะคะ ที่ทำการลงทะเบียนเรียนไว้แล้วค่ะ วิธีดูตารางเรียนนะคะ 1นะคะ ตรงนี้จะเป็นรหัสวิชาค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นจำนวนหน่วยกิตนะคะ แล้วก็กลุ่มที่ลงทะเบียนเรียนไว้นะคะ สุดท้ายนะคะจะเป็นห้องเรียนค่ะ อาคารเรียน ชั้นเรียน แล้วก็ห้องเรียนนะคะ ส่วนตารางสอบนะคะ จะแสดงบอกรายละเอียดวันเวลาสอบและห้องสอบค่ะ หากข้อมูลของข้อสอบนะคะ ขึ้นว่า e-testing นั้นคือการสอบผ่านระบบออนไลน์ค่ะ นักศึกษาสามารถตรวจสอบผลการศึกษาผ่านระบบออนไลน์ได้ที่เมนูผลการศึกษานะคะ นี่คือเมนูผลการศึกษาค่ะ เราสามารถดูได้ที่เมนูนี้นะคะ กรณีที่ 1 นะคะ หากนักศึกษาไม่ชำระเงินนะคะ มียอดค้างชำระก็จะไม่สามารถดูผลคะแนนของนักศึกษาได้นะคะ หรือกรณีที่ 2 ค่ะ กรณีที่เกรดเป็นช่องดอกจันนะคะ แสดงว่านักศึกษายังไม่ได้ทำการประเมินอาจารย์ผู้สอน ซึ่งก่อนสอบปลายภาค 2 สัปดาห์นะคะ ในทุกๆภาคการศึกษา นักศึกษาจะต้องทำการประเมินอาจารย์ผู้สอนทุกครั้งนะคะ หลังจากที่ทำการประเมินอาจารย์ผู้สอนเรียบร้อยแล้ว จะแสดงผลการศึกษาดังหน้าจอนะคะ กรณีที่ 1 คือได้รับการประเมินจากอาจารย์ผู้สอนแล้วค่ะ กรณีที่ 2 ก็คือยังไม่ได้รับการประเมินจากอาจารย์ผู้สอนค่ะ นักศึกษาสามารถประเมินอาจารย์ผู้สอนได้ที่เพจนี้นะคะ ส่วนปฏิทินการศึกษานะคะ นักศึกษาสามารถมาดูได้ที่เมนูซ้ายมือนะคะ จะเขียนว่าปฏิทินการศึกษาค่ะ เข้ามาจะมีหน้าจอลักษณะแบบนี้นะคะ นักศึกษาสามารถเลือกปฏิทินการศึกษาที่นักศึกษาต้องการทราบกำหนดการได้นะคะ ที่หน้าจอนี้นะคะ และนักศึกษาสามารถศึกษาคู่มือการใช้ระบบบริการการศึกษาเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ apo.nrru.ac.th นะคะ โดยที่เลือกที่เมนูคำร้องแบบฟอร์มคู่มือค่ะ เราจะมีคู่มือการใช้ระบบบริการการศึกษาต่างๆนะคะ อย่างละเอียดให้นักศึกษาได้เข้าใช้งานค่ะ สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ที่เมนูตรงนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมวิธีการลงทะเบียนเรียนของนักศึกษาใหม่นะคะ และนักศึกษาสามารถติดตามวิธีการลงทะเบียนเรียนอย่างละเอียดได้นะคะ ที่เว็บไซต์ apo.nru.ac.th ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ